สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ อะ ช่วงเช้าเนาะก็ อ่ะสวัสดีตอนบ่ายแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้บ่ายโมงกว่าๆเนาะก็ ออกมา หาเห็ดนะครับ เอฟ ซี โอ้ย มันไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะดู ป่า อันนี้เป็นโคกนะครับ เอฟ ซี โคกป่าเห็ดเนาะตรงที่บริเวณนี้นะครับ เอฟ ซี จะเป็น ป่าเห็ด ไข่เนาะ เห็ดตาไข่นะครับ เอฟ ซี เนาะแถวนี้เนี่ยถ้ามันออกโอ้ยออกเยอะเนาะอันนี้มันไม่ออกนะครับ เอฟ ซี ต้นไม้ก็ดูสวยเขียวนะครับ เอฟ ซี เนาะ โอ้ยต้นอะไร ต้นจิกต้นไม้เต็งรังเนาะ นะครับก็ ช่วงเช้าเนาะก็ ไปสายสิทธิ์นะครับพี่สายสิทธิ์เรียบร้อยก็ ขึ้นไปต่อน้ำ น้ำมันหลุดนะครับพี่ท่อหลุดเนาะ ก็ขึ้นไปต่อที่ภูตากมองนะครับพี่มองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นไม้เนาะอยู่ด้านหน้านี้ มันไกลเนาะ ภูตากมองนะครับพี่มองไปก็เห็นอยู่ถ้าผมมองไปนี่เห็น พี่คงไม่เห็นหรอกอยู่ในกล้องนะครับพี่ เพราะว่าใบไม้มันเยอะ เขียวสดใสดูนะครับพี่ซีบรรยากาศดีนะครับพี่ซีลม ผมก็ออกมาหาเห็ดเผาะนะครับพี่ซี ตามกระแส เห็ดเผาะ ก็ได้อยู่ครับพี่ซีไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเก็บนะครับพี่ซีเนาะเอาตอน นี่ ใส่ถุงแง่ง ได้อยู่นะครับพี่ซี ได้พอกิน มัน บ้านผมเรียกว่ามันเฒ่าแล้วครับพี่ซี มันแก่แล้วเนาะมันเฒ่าแล้ว อืม นะครับ มันเฒ่าแล้ว ดอกก็ใหญ่แล้วนะครับพี่ซีมันเฒ่าเบา เก็บได้ก็มันเบาหมดแล้วนะครับพี่ซี โอ้ยเห็ด ถ้า ช่วงหนึ่งช่วงที่ฝนตกที่แรกนะครับพี่ซีเนาะ เชื้อเห็ดเผาะมันเยอะอยู่นะครับพี่ซี แต่ ทีนี้มันฝนตกใส่ เห็ดเผาะออกแล้วนะครับพี่ซีทีนี้แดดร้อน แดดร้อนนะครับพี่ซีเนาะมันเลยเชื้อเห็ดเผาะนี่ มันเลยไม่ออกไม่มีเชื้อเห็ดไม่มีเห็ดเผาะนะครับพี่ซี ได้แค่นี้เลยครับพี่ซีเดินหาตั้งไกลเนาะ ตั้งแต่โน่นนะครับพี่ซีไปถึงโน่นเนาะ ตามที่ป่าที่ผมผมเคยเห็นเนาะไปถึงโน่นนะครับไกลนะครับพี่ซีเนาะ อ่ะ ก็ได้แค่นี้แหละ เอฟ ซี ได้แค่นี้แหละ ประมาณ สองสามขีดนี่แหละครับ เอฟ ซี มันเบา เพราะว่ามัน มันแก่มันชรามันเฒ่าแล้วครับ เอฟ ซี เห็ดเผาะก็ อ่ะทีนี้ก็มานั่งถ่ายคลิปให้ดู เห็ดเผาะนะครับพี่ซีเนาะตอนเก็บไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามัน ตรงที่มันออกเนี่ยมันออกไม่เยอะ เห็นทีละดอกสองดอกสามดอกสูงสุดที่สิบดอกนะครับพี่ซีเนาะ ออกเป็นจุ่มบ้านผมเรียกว่าออกเป็นจุ่ม นี่ โอ้ ช่วงนี้นี่ ช่วงใบไม้เขียวนี่ครับพี่ซี น่าอยู่เนาะน่ามานั่งเล่นนะครับพี่ซี แดดก็ไม่ร้อน เห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้ย ไปตั้งไกลนะครับพี่ซี เดินจากโน่นนะครับพี่ซีเนาะโค้งมาอย่างนี้เนาะ เดินมาจาก ด้านฝั่งภูตากมองนะครับพี่ซี หาเรามา ถึงนี่นะครับพี่ซีเนาะ ตรงที่เป็นบริเวณป่าเห็ดตาไข่ แล้วก็นู่นไปอีกนิดนึงก็ถึงป่าเห็ดละโงกเนาะนู่นนะครับพี่ซี ไปเก็บเห็ดเผาะอยู่ตรงโน้นก็ไม่ได้นะครับพี่ซีก็ ออกมาเยอะตรงที่ผมเคยเอาเนาะ ปีนี้นี่ เห็ดละโงกก็ยังไม่ออกนะครับพี่ซีเห็ดผึ้งก็ยังไม่ออกโอ้ยเห็ดอะไร มัน ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ครับพี่ซี เห็นเขาตื่น ไปหาเห็ดเผาะเขาว่าผมก็เลยออกมาหาดู ได้ไม่เยอะ ถึงหรือเปล่า สามขีดก็ สงสัยจะไม่ถึงนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่ามัน มันเฒ่ามันแก่แล้วนะครับพี่ซี ตอนนี้จะเป็นทางเดินกลับบ้านนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ยเสียงไก่ เสียงไก่ป่านะครับพี่ซี เอา ไปครับก็ หาเลาะ กลับบ้าน กลับไป พักผ่อนนะครับพี่ซีเนาะ กลับไปพักผ่อน อาจตอนเย็นนี้อาจจะได้ไปกรีดยางหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไฟไหม้แบบนี้นะครับซีน่าจะออกเนาะ โอ้ ถ้าเห็ดละโงกนี่เห็ดตาไข่ออกโอ้ดีนะครับพี่ซี อันนี้ไม่เห็นสักดอกเลยนะครับพี่ซีเนาะ เห็ดตาไข่ก็ไม่เห็นเห็ดละโงกก็ไม่เห็น ได้เห็ดเผาะก็ได้เห็ดเผาะ เท่า คือความหมายคือมันแก่แล้วนะครับพี่ซี มันเบาแล้ว ตรงที่บริเวณไฟไหม้ยังไม่มีเห็ดเผาะนะครับพี่ แถวนี้ ก็ มีคนมาหาอยู่นะครับพี่ซีเนาะ ตรงที่ผมเคยไปหาเนี่ย ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่ซีเนาะ มันอึดบ้านผมเรียกว่ามันอึดแล้วนะครับพี่ซี อึดเห็ดเผาะ หายากนะครับพี่ซีเห็ดเผาะ ฮะนี่ก็หามาได้แล้วก็ จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ ให้น้องมาต่อย ให้น้องมาต่อยที่ไปโรงเรียนนะครับพี่ซีเนาะ เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้อัดไว้ ให้น้องมาต่อย น้องมาต่อยบ่นไม่ได้กินเห็ดเผาะตั้งนานนะครับพี่ซีไม่ได้กินแกง ผัดเห็ด ผัดกินนะครับพี่ซีเห็ดเผาะ แกงไม่อร่อยไม่เท่าผัดเนาะ โอ้โห ก็ ไม่ได้มาตั้งนานแล้วครับพี่ซี ตรงบริเวณโคก แถวโคกนี่ เพิ่งจะมาวันนี้แหละครับพี่ซี ไฟก็ไหม้อยู่ครับพี่ซีเนาะแต่เห็ดมันไม่ออก หาเห็ดไปบ่นไปนะครับพี่ซีเนาะ ตรงโน้นมันเป็นดานนะครับพี่ซี นี่ครับก็ มา ไปครับเดินทางก่อน โอ้มีสายเข้านะครับพี่ซี นี่ครับ สุดยอดเลย อ่ะคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ